จะไปล่องเรือนะคะ
On the right side, you can see the ticket.
Thank you. คือมาสายแต่ว่าเรือก็ดีเลยนะคะ
ยังมีเรืออยู่
Thank you. Clarke Quay
คลากี
โอเค Clarke Quay
ตอนนี้เราจะนั่งเรือไปชมความสวยงามของอ่าวมารีนาเบย์แล้วก็ประวัติความยิ่งใหญ่ของสิงคโปร์นะครับ
อ๋อ โอเค
Glorious village. No longer dangerous and
อันนี้ใต้สะพานแล้วก็ลอด
ท้องป่าเขาบอกว่าธนาคารน่ะจะมาตั้งอยู่ตรงนี้เพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่มีเขาเรียกฮวงจุ้ยดีเรียกทรัพย์
ท้องปลา อ๋อ อ๋อจริง นั่นไงมีธนาคารแบบเยอะมาก
ใช่เลยเป็นธนาคารเต็มไปหมดไงเขาจะแข่งกันสร้างให้มันสูง
Merlion home of the original Merlion statue.
ยิ่งสูงยิ่งรวย
แล้วก็มีเมอร์ไลออนตรงนี้ด้วยใช่มากเลยนะ
Understand our unique national
ทุกที่เราก็จะมาแค่แบบ
measuring 8.6 meters high and weighing
ถ่ายรูปข้างบน
and used for transport between islands.
มารีนาเบย์แซนนะ
Proudly originated in Singapore with hulls developed by the local Chinese. Heads painted bright red, green, and white,
ตรงนั้นก็คือ เป็นสิงคโปร์ฟ ลายเออร์
ใช่
while Teochew guagos were painted a solid red.
แล้วก็อันนั้นเป็นอะไรนะ museum อะไร ที่
Legend, these boats were designed by a crafty Chinese emperor who
বাস করলে কি হইতো, ওরে দিয়ে বাস করে টাকা উসুল করবো।
cruising out into the bay, breathtaking panoramic views of Singapore and the islands beyond.
ตรงนี้ดีมาก เลย เห็นหมดทุกอย่าง เลย ทุกที่ดูแต่บนฝั่ง คราวนี้ดูข้างล่าง
From on board,
พี่จำได้เหมือนพี่เคย
คิดว่าตอนนี้เรากำลังล่องเรือกลับ เราผ่านสะพานนี้มาแล้วรอบหนึ่ง เป็นยังไงคะ ขอถามความรู้สึก
เป็นยังไงครับ
ประทับใจไหมคะ
ประทับใจครับ
ตอนที่อยู่ในอ่าวตอนแรกๆอ่ะไม่ค่อย work
ดี
มันดูไม่ค่อยมีอะไรเลยอ่ะ
มันเธอ ไม่รู้เหรอว่ามันออกมา
ไม่รู้แต่ว่าตรงนั้นเนี่ยมันธรรมดา มันไม่ค่อยมีอะไรไง แต่ว่าพอออกมานี่ก็โอเคเลยได้แบบเห็นทุกอย่างเลย
ก็แง่แล้วก็อดก็ออก
เออ ครบทุกอย่างที่เป็นแลนด์มาร์คของสิงคโปร์เลย โอเคใช้ได้ค่ะ แต่ว่าอากาศตอนนี้ก็ร้อนไปหน่อยนึง ตอน นี้กำลังจะข้าม
Walk through the park to other interesting national monuments.
สะพานสีแด ง
เรียกว่า
Yet another governor of the Straits Settlement.
ควีนอลิซาเบธที่ 2 Walk เป็น เส้นทางสำหรับเมื่อก่อนคนยุโรปจะอยู่อาศัยที่นี่
This elegant arch displays an excellent combination of intricate plaster and
โอ้เอ้ยตรง นี้สวยนะต้นไม้ใหญ่มากเลยอ่ะ
แล้วก็เอาไว้ดูวิวเอาไว้นั่งเป็น ตึกแบบว่าตึก
Structure provides high
สวยมากเลย
ตะวันตกเก่าๆนี่ไง
resistance to bending force, which comes in
คือสะพานก็จะเป็นสีๆนะคะ สีเขียว สีแดง สีน้ำเงิน ไปแล้ว ดีนะ ชอบมากเลยอ่ะ
ไปหาอะไรกินกัน
โอเคไปหาอะไรกินกัน